หม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลหรือหม่อมอุ๋ยอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจครม.ประยุทธ์หนึ่งได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยจะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีต่อหลังจากการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ตามกฎหมายจะมีไทม์ไลน์เลือกตั้งช้าสุดในวันที่ 5 พฤษภาคม 2561 หม่อมอุ๋ยคนคุ้นเคยเซนคาเบียนคอนเนคชั่นกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพี่ใหญ่ในคสช.ระบุ1ใน8เหตุผลว่าในระยะเวลา 3 ปีหลังของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รัฐบาลกระทำการที่ขาดวินัยทางการคลังอย่างตลอดเวลางบประมาณรายจ่ายเพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้ขาดดุลเพิ่มสูงขึ้นและเมื่อขาดดุลงบประจำปีเพิ่มอีกไม่ได้แล้วก็ใช้วิธีอนุมัติงบประมาณที่มีผลผูกพันไปในอนาคตเท่ากับนำรายได้ในอนาคตมารองรับโครงการจ่ายเงินที่อนุมัติในวันนี้จนถึงปีงบประมาณปัจจุบันมีการผูกพันงบประมาณไปถึงระยะเวลา 5 ปีข้างหน้าถึง 1,178,275 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินจำนวนที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์หากลองวิเคราะห์ใจความท่อนนี้หม่อมอุ๋ยไม่พอใจนักที่รัฐบาลบริหารงานโดยต้องใช้เงินกู้มาโปะในงบประมาณประจำปีถัดๆไปเพราะรายได้ของประเทศไม่พอค่าใช้จ่ายเป็นที่มาของคำว่างบขาดดุลจนหนี้สินประเทศพุ่งสูงขึ้นน่าเจ็บปวดเมื่อฟังต่อไปว่างบผูกพันที่สูงต้องจ่ายเงินลงทุนกันยาวๆตามสัญญาอยู่ที่กระทรวงคมนาคมแต่หม่อมอุ๋ยบอกว่ารับได้แต่ที่รับไม่ได้อย่างแรงเป็นงบประมาณผูกพันของกระทรวงกลาโหมทั้งการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และเรือดำน้ำที่เร่งรีบซื้อกันในรัฐบาลชุดนี้เป็นการขาดวินัยการเงินการคลังอย่างน่ากลัวโดยมองว่าไทยยังไม่จำเป็นและไม่คุ้มค่าที่จะจัดซื้อเรือดำน้ำแต่จริงหรือไม่ที่มีอีกหลายคนก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้เงินทางทหารเหมือนหม่อมอุ๋ย ตามข้อมูลอ้างอิงว่านายสมหมายภาษีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคัดค้านเป็นลายลักษณ์อักษรจนฝ่ายทหารต้องดึงเรื่องเสนอออกจากครม.ในประเด็นนี้อาจไม่เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางในหน้าสื่อกระแสหลักหม่อมอุ๋ยบอกว่าไม่ถูกใจค้านมากไปก็เปลี่ยนตัวสุดท้ายก็ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในคาถาคนกันเองแบบไม่ขัดใจผู้ใหญ่ทั้งที่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังและของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ไม่เห็นด้วยจริงหรือที่นายสมหมายภาษีไม่เห็นด้วยแม้ตนเองจะได้รับตำแหน่งจากรัฐบาลคสช.โดยจากหน้าข่าวสมหมายได้วิจารณ์การซื้อเรือดำน้ำจากมติชนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมปีที่แล้วชี้ว่าการซื้อเรือดำน้ำจากจีนไม่มีใครไม่เชื่อว่าไม่มีนอกมีในเพราะมาตรฐานการซื้อขายไม่ได้ถูกต้องตามหลักสากลหากซื้อจากประเทศที่มีมาตรฐานการทำรายการพิเศษจะทำไม่ได้นอกจากนั้นยังระบุว่าเรือดำน้ำประเทศอื่นใช้ในการรุกรานมิใช่เพื่อป้องกันประเทศย้อนแย้งกับการแถลงข่าวหลังการเซ็นสัญญากับจีนของเสนาธิการกองทัพเรือซึ่งย้ำว่านี่เป็นความจำเป็นในการมีเรือดำน้ำและเป็นยุทธศาสตร์ประเทศเพื่อเป็นหลักป้องกันความปลอดภัยย้อนดูรายละเอียดการเซ็นสัญญาซื้อเรือดำน้ำลำแรกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเป็นไปตามที่ครม.อนุมัติให้การจัดซื้อเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2560 ด้วยงบประมาณ 13,500 ล้านบาทโดยแบ่งชำระเงินเป็น 7 ปีรวม 17 งวดประเดิมงวดแรกปี 2560 จำนวน 700 ล้านบาทส่วนปี 2561 ถึง 2566 จะชำระเฉลี่ยปีละ 2,100 ล้านบาท ภายใต้งบประมาณ 36,000 ล้านบาท ซื้อ 2 แถม 1 ลำ หม่อมอุ๋ยเหมือนกวักมือเรียกเพื่อนในสมัยรัฐมนตรีประยุทธ์หนึ่งมาช่วยแท็กทีมเผยข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากขึ้นว่าเรือดำน้ำก็เป็นเหตุผลแรกและเป็นดัชนีชี้ชัดว่าพลเอกประยุทธ์ชอบคนโอนอ่อนผ่อนตามให้ขาดวินัยการเงินการคลังได้จนประเทศจะมีงบประมาณขาดดุลเพิ่มขึ้นและผูกพันมากขึ้นหนี้สินก็จะพอกพูนจนทำให้ฐานะการคลังของประเทศอ่อนแอลง เพียงเหตุผลเดียวก็สั่นสะเทือนพลเอกประยุทธ์ทีมเศรษฐกิจและความมั่นคงซึ่งต่างก็ไม่ตอบคำถามให้ต่อความยาวสาวความยืดในประเด็นนี้ ศึกการเลือกตั้งที่จะมาถึงฝ่ายที่ประกาศสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้ไปต่อคงจะทำงานยากขึ้นเพราะอย่างน้อยหม่อมอุ๋ยย่อมพูดได้น่าเชื่อถือมากกว่าฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองในฐานะวัวเคยค้าม้าเคยขี่สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยเพื่อนคอกาแฟ เลโตนาคอราบิก้า กาแฟคอราบิก้า 100% ผสมคอลลาเจน